ปักหมุดคอมเมนต์ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาแนะนำวิธีการปักหมุดนะคะ วิธีการปักหมุดที่ใต้คลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดเข้าไปนะคะทำยังไงนะคะ อันนี้นะคะอันดับแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ช่อง YouTube ของเราเนาะแอป YouTube เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการเลือกวิดีโอที่เราต้องการไปปักหมุดนะคะ อย่างเช่นอุ้ม จะปักหมุดในคลิปนี้นะคะ อุ้มก็แตะเข้าไปที่คลิปวิดีโอนี้นะคะ
มาล้างมือสะอาด
คราวนี้นะคะการปักหมุดนะคะทำทำไมนะคะ ในกรณีที่เรามีคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยนะคะ การปักหมุดก็เพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้เห็นคอมเมนต์นี้เป็นอันแรกนะคะ อย่างเช่นอย่างอันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นอัปเดตล่าสุดใหม่นะคะ คลิปนี้นะมีการอัปเดตวิธีการทำแล้วที่ลิงก์นี้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะปักหมุดเป็นแบบว่าเป็นการขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยอะไรประมาณนี้ คราวนี้วิธีการทำยังไงนะคะ จะให้มันขึ้นว่าปักหมุดโดยอย่างนี้นะคะ เราก็ทำการเพิ่มแสดงความคิดเห็นค่ะ อันดับแรกนะคะ เพิ่มความคิดเห็นตรงนี้เลยนะคะ แบบสาธารณะนี่แหละ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ ต้องการพิมพ์ว่าอะไรนี่อุ้มก็พิมพ์มาละ อุ้มก็วางเลยเนาะ คราวนี้กดคอมเมนต์เลยค่ะ กดตรงนี้สามเหลี่ยมปุ๊บ เหมือนเราคอมเมนต์ทั่วไปเลยค่ะ จากนั้นเห็นไหมคะ ถ้าอุ้มคอมเมนต์ปกติเนี่ย มันยังจะไม่ขึ้นคำว่าปักหมุดตรงนี้เนาะ คราวนี้นะคะ ให้เราไปตรงนี้ค่ะ ตรงจุด 3 จุด ตรงนี้นะคะ จุด 3 จุด แตะที่จุด 3 จุดค่ะ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ ตรึง เห็นไหมคะ ตรึงอันแรกเลยนะคะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ของอุ้มเป็นภาษาไทยนะคะ ที่มันจะมีรูปหมุดอยู่นะคะ เราก็เลือกตรึงเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกตรึงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมาแทนละ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นปักหมุดโดยแม่อุ้ม 34 วินาทีที่ผ่านมาก็เมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวิธีการปักหมุดนะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขการปักหมุดเราก็แตะที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถแก้ไขได้เลย หรือว่าอยากจะเลิกปักหมุดอันนี้เราก็กดตรงเลิกตรึงตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการปักหมุดนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเอาไปประยุกต์ได้ค่ะ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราเนี่ยเห็นคอมเมนต์นี้เป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดเทคนิคแล้วก็สาระดีๆแบบนี้ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องแม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ